คุณผู้ชมครับวันที่ สิบ กันยาโดยประมาณนะครับเอ่อผมไปเดินมาบุญครองมา เขาบอกว่าผมไม่ซื้อหรอกเพราะว่าผมไม่ได้สนใจเทคโนโลยีแต่ว่า
ไม่ใช่อ่ะคุณเป็นพวกเต่าโบราณล้าสมัย
เอ้ย
ถ้าเกิดจอเนี่ยนะถ้าเกิดโทรศัพท์ไม่มี keypad ไม่ยอมซื้อ
เอ้ยใช่ถูกต้อง
ถ้าไม่มีตุ่มตุ่มตุ่มไม่ยอมซื้อ โอ
ไม่ไม่มีปุ่มปุ่ม
้ ชาติที่แล้วแล้ว
ไม่มีปุ่ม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 
ชอบสิ
ชอบปุ่มปุ่ม
ทำไมปุ่มกระสันหรือไง
ปุ่มอะไรกันสารวันนี้ผู้ชายหยาบคายนะเนี่ย
เออเนอะ
จะบอกว่า
กระสันในภาษาอังกฤษเรียกว่า sensation
จะบอกว่าตัวของ iPhone นี่นะครับเอ่อเขาจะออกมาถึง สอง รุ่น แล้วก็เป็นรุ่นที่ low cost ด้วย
มีปุ่มอีกปุ่มกระสันห้า ห้า เอส มี
iPhone มีปุ่มเหรอ
มี มี
จริงอะ
ห้า เอส มีแล้ว
iPhone ห้ามีปุ่มกระสันเหรอ
ห้าเอสมีปุ่มกระสัน
อืม
ปุ่มอะไรป่ะ ปุ่มกระสันนี่คือปุ่มที่นะไว้สัมผัสนิ้วและเก็บลายมือ ถ้าไม่ใช่ลายมือคุณไม่เปิด
แหมทัชทัชสกรีนก็ยังลากเข้าไปได้นะ
เอ อ ไอ้นี่นะ ล็อก security ด้วยต้องใช้นิ้วคนคุณเองคนอื่นเปิดเข้ามาไม่ได้
แต่แต่หลัง แต่แต่แต่หลังๆผมได้ข่าวว่าคนที่ใช้ iPhone เนี่ยเขาบอกว่าเหมือนมันไม่ค่อยเสถียรเหมือนเดิมเหรอ จริงไหม
มันผมว่ามันไม่ใช่ตัว iPhone ไม่เสถียรเนี่ย ผมว่าเป็นตัวแอปพลิเคชันที่ไม่เสถียรต่างหาก
อืม
ผมยกตัวอย่างเช่น ไลน์ ตอนนี้ไม่เสถียรมากเลย เพราะเพราะอะไร เพราะว่าคนเล่นตุ้มขึ้นมาการเติบโตสูง
เออ ได้ข่าวว่า
แล้วมันรับไม่ทัน
อืม
มันเกิด hang เพราะฉะนั้นบางทีจอขึ้นมาปั๊บเนี่ย message ตัวนึงมีขึ้นสองทัน
อืมอืม
นะเพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องของเซิร์ฟเวอร์นี่ต้องขยายเซิร์ฟเวอร์ให้พอ
ทีนี้ในแง่ของที่อาจารย์ชอบยุ่งกับเรื่องพวกนี้อยู่เนี่ย การมาถึงของ
อืม
iPhone ห้า นะครับ ห้า เอส ห้า ซี เนี่ย มันจะมีสิ่งที่ทำให้เราตื่นเต้นอีกเหรอ
มันมันมัน
หรือไง เห็นมาบุญครองบอกว่าใครอยากได้เครื่องแรกได้อยากวันแรกก็ต้องจ่ายเงินเป็นเท่าตัวชนะที่เขาบอกมา
ผม ผม ผมว่านะไอ้ไอ้ ห้า เอส อาร์ ซี เป็นการเอาทฤษฎีของ Michael E. Porter มาใช้นะ
อืม
หนึ่ง differentiation สอง cost เอ่อเขาเรียก cost leadership เพราะฉะนั้น
อืม
ห้า ซี เป็นเรื่อง cost leadership คือการทำต้นทุนให้มันต่ำ
อืม
และเอาต้นทุนไปฟาด เพราะฉะนั้นตอนนี้เขากำลังเลยออก ห้า ซี แบบเป็น economic scale นะฮะ
แสดงว่าเขาอยากได้ volume
ซึ่งราคา ดูดู volume อีกอันหนึ่งก็คือวิ่งไปเลยนะ
อืม
ราคาแพงขึ้นนะฮะแต่ว่าประสิทธิภาพสูงขึ้น แล้วก็น่าดูว่าสองตลาดนี่คือไง
อืม
แต่ว่าผมว่านะนะไอ้ตรง ห้า ห้า ซี เนี่ยผมไม่ค่อยเห็นด้วย
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าแฟก
มันเป็นการลดลดลดตัวเกรดลงมาป่ะหรือไง
ความรู้สึกหรือลัทธิมันจะหายไปเปล่า เพราะได้ข่าวว่าจากโครงเฟรมอลูมิเนียมต่างๆ
อืม
ที่มีน้ำหนักไอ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 โฟนเนี่ยภาพพจน์ตลอดคือโทรศัพท์ที่แข็งแรง
อืม
ทีนี้ ห้า ซี มาใช้พลาสติกแล้วมันจะ work ไหม
อาจารย์ว่า iPhone ห้า มีอนาคตไหม ในอนาคตยังมีอยู่ไหมยังน่าจะมีอยู่
ฮะ มันมัน ห้า เอส ผมว่ามีอนาคตแน่ ยังไงมันไม่ตายหรอกแต่ ห้า ซี ผมไม่แน่ใจ
แล้วนี่มีอนาคตไหมครับ
ฮะ
แบล็คเบอร์รี่ห้าปีที่แล้ว
อันเนี้ย
รุ่นความหลัง
นั่น เสร็จ
เสร็จ
เพราะเดิมทีอะไรป่ะ
ขาย
ประกาศขายจีนอยากซื้อ้
กิจการแล ว
นะจีนอยากซื้อเซอร์ไม่ปล่อย
เสื้อไม่ปล่อย
ตอนนี้ขายใครก็ไม่เอาแล้ว
อืม
เนี่ยขายใครอยู่คนเดียวได้หรือเปล่า
นันทขว้างสุนทร <laughs>
เออใช่